สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป สอง ประตูต่อ สอง เบิร์นลีย์เอาชนะด้านวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เชลซีเอาชนะด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และลิเวอร์พูลครับเอาชนะด้านเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับสองครับ สามสิบสาม นัด เจ็ดสิบเก้า แต้ม เชลซีอันดับสามครับ สามสิบสอง นัด หกสิบห้า แต้ม วูฟแฮมป์ตันครับอันดับที่แปดครับ สามสิบสาม นัด สี่สิบเก้า แต้ม เวสต์แฮมครับอันดับที่เจ็ดครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบสอง แต้ม ทางด้านไบรตันครับอันดับสิบเอ็ดครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม เซาท์แฮมป์ตันอันดับสิบสามครับ สามสิบสี่ นัดมี สี่สิบ แต้ม และทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับ อันดับสิบแปดครับ สามสิบสอง นัด ยี่สิบเก้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับพ่ายกับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับ เอาชนะด้านแบงคอกยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับสามเป็นแบงคอกยูไนเต็ดครับ ยี่สิบแปด นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่สี่ครับ เมืองทองยูไนเต็ด ยี่สิบแปด นัด สี่สิบหก แต้ม ทางด้านของสุพรรณบุรีอันดับสิบสี่ครับ ยี่สิบแปด นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม ส่วนทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ อันดับสิบห้านะครับ ยี่สิบแปด นัด ยี่สิบห้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะครับ เมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ บาร์เซโลนาครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านราโยบาเยกาโนไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ บาร์ซ่าอยู่อันดับสองครับ สามสิบสาม นัด หกสิบสาม แต้ม ส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนอันดับสิบเอ็ดนะครับ สามสิบสาม นัด สี่สิบ แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองนะครับ ชัยนาทฮอร์นบิลเสมอระยอง เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ สอง สุโขทัย เอฟ ซี เอาชนะด้านคัตตอมยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ลำพูนวอริเออร์ครับ เอาชนะราชประชาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และระนองยูไนเต็ดครับ เสมออยุธยายูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ โบคุมครับพ่ายกับทางด้านเอาบวกนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะด้านสตุตการ์ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ทางด้านโบคุมอยู่อันดับสิบสามครับ สามสิบเอ็ด นัด สามสิบหก แต้ม เอาบวกอันดับสิบสี่ครับ สามสิบเอ็ด นัด สามสิบห้า แต้ม แฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับสิบห้าครับ สามสิบเอ็ด นัด สามสิบสอง แต้ม และสตุตการ์ดครับ อันดับสิบหกครับ สามสิบเอ็ด นัด ยี่สิบแปด แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีนะครับ ซาแลนิตาน่าครับ เอาชนะฟิโอเรนติน่าไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โบโลญญาเสมอกับทางด้านอูดิเนเซ่ไป สอง ประตูต่อ สอง เอมโปลีครับ เอาชนะด้านนาโปลีไป สาม ประตูต่อ สอง เจนัวเอาชนะด้านกายาลีไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และลาซิโอครับพ่ายกับทางด้านเอซีมิลานไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นเอซีมิลานครับ สามสิบสี่ นัด เจ็ดสิบสี่ แต้ม นาโปลีอันดับที่สามครับ สามสิบสี่ นัด หกสิบเจ็ด แต้ม ทางด้านของฟิออเรนติน่าครับ อันดับที่หกครับ สามสิบสาม นัด ห้าสิบหก แต้ม ลาซิโออันดับที่เจ็ดครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบหก แต้ม ทางด้านของอูดิเนเซ่ครับ อันดับสิบสองครับ สามสิบสาม นัด สี่สิบ แต้ม เอมโปลีอันดับสิบสี่ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบเจ็ด แต้ม และทางด้านของซาเลนิตาน่าอันดับสิบแปดครับ สามสิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ แลนครับ เอาชนะด้านลอริยองไป ห้า ประตูต่อศูนย์ เก่งมงฟูดเสมอกับองเช่ไป สอง ประตูต่อสอง เม็ดพ่ายกับทางด้านแบดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง น้องครับ เอาชนะด้านบอกโดไป ห้า ประตูต่อสาม นีสเอาชนะด้านทัวร์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ลิวครับ เอาชนะทางด้านของสตาร์บุกไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และแหลงนะครับพ่ายกับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ แลนนะครับ อันดับที่สามครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบเก้า แต้ม ส่วนมาร์เซย์อันดับที่สองครับ สามสิบสี่ นัด หกสิบห้า แต้ม นีสอันดับที่ห้าครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบเจ็ด แต้ม สตาร์บุกอันดับที่หก สามสิบสี่ นัด ห้าสิบหก แต้ม ทางด้านลองนะครับ อันดับที่เจ็ดครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบสี่ แต้ม ลิวอันดับที่เก้านะครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม น้องครับ อันดับที่สิบ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบ แต้ม ทางด้านแบดนะครับ อันดับสิบเอ็ดครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบห้า แต้ม ทางด้านแลงนะครับ อันดับสิบสามครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบ แต้ม องเช่อันดับสิบสี่ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบห้า แต้ม ลอริยองอันดับสิบห้าครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบสี่ แต้ม ทางด้านทัวร์ครับ อันดับสิบหก สามสิบสี่ นัด สามสิบสาม แต้ม ทางด้านของเม็ดนะครับ อันดับยี่สิบครับ สามสิบสี่ นัด มี ยี่สิบสี่ แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนครับ อันกอร์กอนพ่ายกับทางด้านเรียวอันโอเวโดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง อิซ่าเสมอกับทางด้านลาปามาสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มิลันเดสครับพ่ายกับทางด้านเรียวเอ่อขอประทานอภัยครับราโยบายกาโน่นะครับ ขอประทานอภัยอีกครั้งนะครับ เป็นทางด้านเรียวบายาโดลิดนะครับ ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ลูโก้นะครับ เสมอทางด้านเลกาเนสไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เรียวซาราโกซ่านะครับ เสมอปูกอสไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ไปดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมันนะครับ พาเดอร์บอร์นเอาชนะด้านฮันโนเวอร์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ เนิร์นแบกพ่ายกับทางด้านซานเฮาเซนไป สอง ประตูต่อสี่ และเอสเบีเกเอาครับ เสมอฮันซ่าลอสต็อกไป สอง ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันบ้างนะครับ ลอสเคาน์ตี้พ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และดันดียูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านฮาร์ตไป สอง ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซี ของเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับวิลเลนทเวครับเอาชนะวินเทจไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โคนิงเก้นพ่ายกับทางด้านเฮลิเคิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านอูทักไปสองประตูต่อหนึ่งและฟอร์ทูน่าซิตาร์ครับเอาชนะด้านโกเฮดอีเกิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของเนเธอร์แลนด์ครับเดนฮาร์เสมอกับยองอูทักไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของ เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับกวางโจวเอเวอร์แกนครับพ่ายกับนั่นอูซานฮุนไดไปศูนย์ประตูต่อห้าชงนำดากอนนะครับเสมอทางด้านเมลเบิร์นซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอุระวะเรดไดมอนด์นะครับเสมอทางด้านแดกู เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ยะโฮดารุทักซิมพ่ายกับทางด้านคาวาซากิฟอนตาเล่ไปศูนย์ประตูต่อห้าเซเลสครับพ่ายกับทางด้าน วี จี ปทุมนะครับไปหนึ่งประตูต่อสามและทางด้านของโฮมยูไนเต็ดครับเอาชนะด้านซานตงเลียวหนิงไปสามประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ